จะทำอะไรอีกดีเนาะ
ทำอะไรเนี่ยพี่ฝน
ทำแมปไง
ทำอะไร ทำอีกแล้วเหรอ
<laughs> เอา ก็ทำไว้เพื่อนจะได้มาเล่นนี่ไง นี่ดูอะไรนี่ดูอะไรนี่เร็ว
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงเห็นเปล่าเห็นเปล่าเลื่อนไม่ค่อยไปเดี๋ยว
แท่งอะไรเนี่ย
<laughs> นี่แอเรียล
เล่าไปยัดทำไมกลางน้ำพุเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขาไม่ได้น้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะตุยไงเนี่ยแอเรียลเห็นเปล่า
โอ้โห รับรองว่าได้แน่นอนใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงได้แน่นอนเปียกน้ำนี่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 เห็นไหม
อ่า
นางเงือก
นางเงือกน้อย
นางเงือกน้อยอยากจะบอกว่าเนี่ยพี่ฝนกำลังทำ Brookhaven Under the Sea
แล้วไปจมน้ำไว้ถ้างั้น
<laughs> นี่ นี่นี่เดี๋ยวพาลงไปพาลงไปบืดมีโอ
โอ้โห ไม่มีเหลือ
้
ไม่มีเขาเดิมแล้ว
อยากเล่นนะเปล่าอ่ะ
อ่าแล้วไงต่ออ่ะ
นี่นี่ดูนี่โอ้สวยงามสวยงามแต่ไม่รู้ว่ามันจะลงมาว่ายน้ำได้เปล่านะยังไม่ได้ทดลองอ่ะ
เอา
เดี๋ยวนี่มีปลาหมึกมีปลาหมึกด้วย
อ๋อ
ฝั่งนู้นมีอีก
ในเมืองเป็นสัตว์น้ำ
พร้อมยัง <laughs> ก็ Under the sea ไง
โอเค
บึ๊บพร้อมยังพร้อมยัง
อ่า
งั้นเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยนะพี่เอกนะ
เออ
วู้ฮู้ มายังอ่ะมายังพี่เอก
กำลังมาเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ไง
โอ้โห
<laughs> มาแล้วนี่ไงวู้ฮู้
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
นี่ไงเหมือนที่บอกเลยเห็นเปล่า
อ่า
โอ้เห็นไหมมีแอเรียลด้วยเห็นเปล่า
โอ้แล้วน้ำพุทำไมน้ำมันไม่มีอ่ะ
โอ้ ยังไม่ได้ใส่
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้ใส่นี่นี่นี่ตัวเราตัวเราต้องมีตัวเราไว้ก่อนนี่
อ๋อ เก้าอี้สตรอเบอรี่เดี๋ยว
เก้าอี้สตรอเบอรี่จะได้รู้ว่าเนี่ยเราฮะอะไรเหรอ
อะไร อะไรดิ
ขายอาหารไงเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยลืมพี่เกตกับพี่ฟ้าเดี๋ยวไปปรับปรุงแล้วเดี๋ยวเอาเข้ามาใหม่กันแล้วกันนะ
อ้าว แล้วพี่เกตกับพี่ฟ้าใส่ไว้ไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวไว้ขายของ
ขายของอ่ะ
เดี๋ยวไว้ขายของเดี๋ยวนี้แหละ
ให้สองคนนี่มาขายของไง
ขายของอยู่ในตู้เนี่ยเดี๋ยวนี่มีฝั่งนี้อีก
ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ
นี่มีของกินฟรี
อ๋อ
นี่ของกินฟรีเดี๋ยวใครหิวนะกดได้เลยรับรองอร่อย
เดี๋ยว พี่ฝน
ออกมาแล้วอะไรเหรอ
เค้กหล่นอยู่บนพื้น หยิบได้ ให้หยิบเค้กบนพื้นขึ้นมากินอ่ะ
หยิบได้ กินอร่อยอร่อยอร่อย เห็นไหม
เฮ้ยแล้วนี่อะไรกิ้งดุกดิกดุกดิกมาเนี่ย
นี่ตู้กดน้ำฟรีกินได้รับรอง นี่ โอ้โห
โอ้โหเสียง
อร่อยเห็นไหมเสียงดีเสียงดี
<laughs> เสียงแอ แอ เสียงแอมาเลยนะ
มาเร็วเข้าอยากจะบอกว่าตรงนี้อย่าเพิ่งไปกดนะ
ตรงไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเข้ามานะอย่าเพิ่งไปโดน
มันเป็นไรอ่ะ
ฮะ
มันเป็นไรหรอ
อยากรู้ปะล่ะ
อ่ะ
อยากรู้ก็เข้าไปดิอ่ะ
เข้าไปไหนอ่ะ
เข้าไปดิเข้าไปดิกดเลยเข้าเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมกลายเป็นตัวนี้ไปแล้วอ่ะ ทำไงเนี่ยเอากลับไปอ้าวพี่ฝนตัวหาย
ก็เข้าไปใหม่ดิเข้าไปใหม่ แล้ว
นี่เนี่ยงางเงือกท้องเหรอ เดี๋ยว งางเงือกท้องเหรอเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่เปียกแบบน่ารักมากเลยอ่ะดูดิเห็นป่ะ
โอ้หมดกัน
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปไหนอ่ะ
ลงน้ำไง
แล้วดูวิ่งกระดุกกระดุกกระดุก ลงน้ำเลยเหรอเอ้ยตรงนี้ก็มีอีก 3ตัวเนี่ย
เออลงน้ำ ไอ้นี่เขาเฝ้าหาดอยู่
เฝ้าหาดเหรอ
เออนางเงือกเฝ้าหาดไว้
อ๋อ อันนี้อยู่สโมสรน่ะ
<laughs> สโมสรนางเงือกเลย
เอามา
เร็วๆลงน้ำลงน้ำโดดลงน้ำไปเลย
แล้วทำไงต่อเนี่ย โดดลงน้ำไปเลย
เอ
โอ้โห
อนั่นแหละลงแล้วโอ้โหพี่ฝนน้ำเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้โหดูท่าว่ายแล้วก่อน
โอ้ สุดยอด โอ้มีปลามีปลา
เฮ้ย
นี่ปลาเป็นฝูงเลยดูซะก่อน
เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยทำไมปลามีพวงมาลัยคล้องคอ นี่ปลาหรืออะไรเนี่ย นี่เราอยู่แบบสี่แยกไฟแดงก็วะเนี่ยมาขายพวงมาลัยว่า พวงมาลัยจ้าพวงมาลัย
นางเงือกว่ายน้ำเห็นไหมของจริงเลยสุดยอด
โอ้แล้วทำไมพี่เอกกลายเป็นนางเงือกไปได้ไง
เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนออกไม่ได้
ออกมาดีๆดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ติดหางจอร์จอะดิ
เออติดหางนี่เขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลาปักเป้าอ่ะ
อันนี้ปลาเฮ้ยมันจะทิ่มเราไหมอะ
เฮ้ยไม่ทิ่มไม่ทิ่มปลาแถวนี้เป็นมิตรหมด
เฮ้ยทะลุได้ด้วยอะ
มีคุณเต่าด้วยคุณเต่าเห็นเปล่า
มีคุณเต่าด้วยเหรอ
เออมีคุณเต่ามีคุณปลาหมึกด้วยเหมือนจริงเลยเห็นเปล่า
เฮ้ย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 ติดดองเต่าโอ้
เดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะ
หน้าใครอะ
หน้า
ทำไมอะ
หน้า ดูไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเป็นนางเงือกของจริงเลยอ่ะ
เออเป็นนางเงือกของจริงนะ
นี่ฝนขอขึ้นไปหายใจก่อน เฮ้ยโอ้ยโอ้ยนางเงือกกูโดดด้วย
เออกระโดดได้ด้วยนี่ขึ้นมาฟึบฟึบ
วึบมีนางเงือกกูโดดโอ้โหสุดยอดเลย
ฟึบ ฟึบฟึบ มันติดอยู่อย่างนึงอ่ะ
อะไร
นี่ตกลงเนี่ยนางเงือกท้องหรือเปล่าเนี่ย ทำไมกลมบล็อกเลย
ไม่ได้น้องทำได้เท่านี้เอาไปต่อไปต่อ
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อยปรับปรุงทีหลังนี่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 ดูนี่
ฮะ อยู่ไหนเนี่ย
นี่นางเงือกสวยเปล่านี่ไปไหนแล้วอะ
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ทางนี้
อะไรอ่ะ
นางเงือกไงตัวจริง
อ๋อนี่ตัวจริงเหรอ
เออนางเงือกตัวจริงเสียงจริงเลยเห็นเปล่า
อ้าวแล้วทำไมพี่เอกไปไหนต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
ติดเหรอ
นางเงือกติดหอยอ่ะหอยล็อกมืออ่ะทำไงอ่ะ
เดินออกไม่ได้เหรอ
เอออ้าวได้แล้วได้แล้ว
ได้ยังได้ยัง
หอยล็อกมือเฉย่เลย
นี ปลาเขาว่ายน้ำเห็นไหมดูดิ
โอ้
นี่ปลาว่ายน้ำได้เห็นเปล่า
อ๋อ รู้แล้วพี่เอกไปโดนหอยมาพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่น่ารักเปล่าปลานีโม่
นี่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 พี่เอกไปโดนหอยมาไงเนี่ยหอยมันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นไงมั่งอ่ะ
เสร็จแล้วพอเรากดไปที่หอยที่เราได้มาปุ๊บเราจมน้ำเลยแล้วมันวาร์ปมันอยู่ที่เดิม
อ๋อเขาหยิบได้เหรอ อ๋อมันหยิบได้ใช่ป่ะ
ใช่
ไหนไหนหยิบอันไหน
กดหอยอ่ะตกที่รูปหอยอ่ะได้หอยไปอ่ะ
กดที่เปลือกหอยเหรอ
ไม่ใช่มันได้เปลือกหอยขึ้นมาตอนพี่เอกเดินเข้าไป
อ๋อเออนี่ไงได้เปลือกหอยนี่ไงเออใช่นี่ไงเอ้ย
กดปุ๊บ วาร์ปกลับมาที่เดิม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยได้จริงด้วย
นี่ไงได้นี่ด้วยได้พวงมาลัยสวมหัวมาด้วย
ไอ้โอ้ยพี่ฝนได้เป็นดาวอ่ะ
พี่เอกได้เป็นดอกไม้อะดูดิ
ได้เป็นดอกไม้เหรอใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปกดใหม่ รอรอรอนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ้าวไม่รู้เหมือนกันพี่เอกก็กดส่งเดทไปเนี่ย
เฮ้ยได้นี่อ๋อเก็บเปลือกหอยเก็บเปลือกหอยเก็บเปลือกหอยเดี๋ยวเก็
เก็บเปลือกหอย
บ ได้อะไรมาได้อะไรมา
ได้แค่เปลือกหอยอย่างเดียวเองอ่ะ
โอ้พี่ฝนได้นี่มาได้เป็นแบบไอเนี่ยเป็นดาวนี่ไงใช่ป่ะ
ทำไมพี่เอกได้มาเป็นดอกไม้อ่ะ
คงได้มาไม่เหมือนกันเปล่า
สุ่มเหรอ
น่าจะสุ่มพี่เอกน่าจะสุ่ม
นี่มันปลานีโม่หรือลูกโป่งเนี่ย
นี่ไงเก็บได้
พี่ฝน
ฮะ
นี่ปลานีโม่หรือลูกโป่งเนี่ย
ไหน
ทำไมมันว่ายถอยหลัง <laughs> มันว่ายไปว่ายมาทำหน้าเอ๋อใส่
ปลานีโม่ไงนี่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 ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย นี่สปองบ๊อบอ่ะ
เฮ้ยนี่แมงกะพรุนด้วยอ่ะ
เฮ้ยสปองบ๊อบกำลังไล่จับแมงกะพรุนน่ะ ดูดิ
ทาป้องบ๊อบเหรอใช่ไหม
ใช่สปองบ๊อบกำลังไล่จับแมงกะพรุน
อะไรนะ ใจผมแตกสลายออกเป็นเฉียงๆเป็นร้านชิดอ้อนนั่นไม่ใช่อันนั้นเช้าเด้อ
อันนั้นมันมุง อันนั้นเจ้าเด้อมุงแล้ว
ผิดเรื่องแล้วฮะมุง
หัวใจผมแตกสลายแล้วมุง นี่ในน้ำนี่เราสามารถว่ายลงมาได้เห็นป่ะเรามาแต่งตัวในน้ำได้ด้วยอะทุกคน
จะแต่งได้จริงเหรอ
นี่ไงดูดิพี่ฝนเป็นนางเงือกอะ
เดี๋ยวขอสระผมหน่อยนะ
สาได้ไหมสาได้ไหม
เอาหัวยัดเข้าไปในท่ออยู่เดี๋ยวก่อน ยัดเข้าไปเนี่ยยัดเข้าไปเนี่ย ยัดไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูดิเห็นเปล่าแต่งหน้าแต่งตัวนางเงือกได้โอ้โหสุดยอดเลยใต้บาดาล Under the sea ของ Brookhaven นี่
โอ้โห นี่อะไรนี่
มาทางนี้แล้วโอ้โหแก๊งนางเงือก นี่พี่ฝนอยู่ในเปลือกหอยเห็นเปล่า
มันเข้าไปอยู่ได้ด้วยเหรอ
เข้าไปอยู่ได้ด้วยนี่ไงเข้ามานอนในเปลือกหอยได้
อ๋อ เฮ้ยนี่มีที่นอนด้วยอ่ะ
ใช่ที่นอนนางเงือก
ที่นอนนางเงือกด้วยเหรอ
เดี๋ยวอย่ารอนี่นะเดี๋ยวพี่ฝนไปแปลงร่างเป็นนางเงือกแป๊บหนึ่ง
เอ้าถ้าอย่างนั้นน่ะ
ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นนางเงือกเลยอ่ะ
เราไม่แปลงมาซะเลยทีเดียว
ก็ตอนแรกเดี๋ยวมันไม่เป็นตัวเองไง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง
ฮึบฮึบ
จอร์จหายใจออกเปล่า นะจอร์จต้องอดทนแล้วล่ะเพราะว่าพี่ฝนน่ะสร้าง Under the Sea ใต้ท้องทะเลมาจอร์จต้องอดทนเฮ้ยตรงนี้มันมีที่นั่งอีกอ่ะ
ที่นั่งไหนอ่ะ
อ๋อนี่มีที่นั่งของนางเงือกเป็นแหล่งที่อยู่ของนางเงือกเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
หายไปไหนอะรอนานละ
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงปุ๊บมึงขึ้นน้ำมาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังมา
อ่ะ
ไอ้ ต้องมีหางใช่ป่ะ มาแล้วนางเงือกพี่ฝนมาแล้ว <laughs> ตัวดึงดึงมาก มาแล้วนี่ มาแล้วทุกคน นี่ไหนพี่เอกอะ
นี่ไงรอจนจะหลับแล้วเนี่ย
นี่ไงเนี่ยพี่ฝน ดีนะเราได้มงกุฎกันคนละแบบไม่งั้นแยกไม่ออกแน่เลย
เอาเค้กไปกินหน่อยไหม
<laughs> พี่ฝนกินน้ำดีกว่า
โอ้โห
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยพอกดที่หอยปุ๊บเรากลับมาวาร์ปมาที่นี่เฉยเลย
อ๋อเก็บมาไงไปเก็บหอยไง
อ๋อ
นี่สุดยอดเลยปุ๊บ นี่ว่ายน้ำอ๋อนี่ไงพอเราเป็นนางเงือกปุ๊บมันก็จะแบบ ว่ายน้ำได้ดีขึ้นใช่ป่ะ
แล้วทำไมแขนเป็นอย่างเงี้ย
นี่ มาคุยกับสปองบ๊อบได้ด้วย
เหรอ
ทำไมแขนพี่เอกมันแตกๆอ่ะ
นั่นน่ะดีแขนกลางอ่ะหรือว่าเราเป็นตัวผู้ชายอ่ะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้งพี่ฝนยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวพี่เอกลอง reset ตัวละครดูนะ
นี่เยี่ยมมาก
อื้อ อื้อ
นี่ดีมากเลยอ่ะดูดิมาว่ายน้ำกับฝูงปลาดูดิ
มีฝนพี่เอกอื้อไปแล้วอ่ะแต่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะ
ฮะ
มาแล้ว
น่ารักเปล่า
เป็นตัวเด็กผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นนางเงือกไง
ทำไมนางเงือกเป็นไง
นางเงือกผู้หญิงไงนางเงือกใส่กระโปรงไง
หรอนี่นางเงือกว่ายท่ากบอยู่เนี่ย
นี่เห็นไหมในที่สุดเราก็สร้าง Brookhaven เป็นแบบใต้ท้องทะเลสำเร็จแล้วทุกคน
อ๋ออยากเล่นน้ำทะเลใน Brookhaven ไม่มีก็เลยทำเองซะงั้น
ใช่แล้วเราอยากไปทะเลด้วย
อ๋ออยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่นี่อะอยู่ที่เปลือกหอยเนี่ย
ทำอะไรที่เปลือกหอยอ่ะ
นั่งนอนอยู่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอนอนก่อนก็แล้วกันนะง่วง
อ๋อ
เอาอันนี้เพิ่มอีกหน่อยนึงดีกว่านะ
เฮ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เอาแอบมาเพิ่มอีกนิดนึงอะ
โอ้ยพอได้แล้ว
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวนี่มีไฟนี่ด้วยกระปิบกระปิบ โอ้ยสุดยอดเลยเอาไว้เพื่อนๆมาเล่นกันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ <laughs>